Bounce. I come with the flow that you never heard. Like an S T D, I burn a bitch. Itchy ass nigga that I burn a clip. I'm new to the game, but I'm learning quick. Piss the name, spits the flame, switch the game.
สวัสดีครั
That's what I'm gonna do.
บ
What you gonna do when I come?
นี่คือ Mission Bald Man ภารกิจเปลี่ยนหัวล้านให้เป็นหัวเท่เก๋อย่างมีสไตล์ วันนี้ผมมาในลุคของ Miami Business หรือเรียกอย่างว่าทรงอย่างป๋ามาแล้วจ้า มันเป็นสไตล์ของใคร มันเป็นสไตล์ของคุณ Pitbull คุณ Pitbull ได้เปลี่ยนสไตล์จากฮิปฮอปแรปเปอร์ที่เป็นระดับแก๊งให้เป็นระดับโลก โอ้จะสุดยอดและยอดเยี่ยมแค่ไหน เดี๋ยวเรามาฟังประวัติของเขาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะรู้ว่าสไตล์เขาเป็นยังไง การแต่งตัวของเขาพิถีพิถันแค่ไหน แล้วก็การเปลี่ยนไปจากฮิปฮอปไปสู่ businessman ของเขาจะเป็นยังไง และเท่แค่ไหน ได้รับการยอมรับแค่ไหนในระดับสากลและในระดับทั่วโลกอย่างไร เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ คุณ Pitbull เนี่ย เราจะเล่าประวัติคร่าวๆของคุณ Pitbull ให้ฟังอย่างนี้ คือคุณ Pitbull ชื่อของเขาชื่อเต็มๆก็คืออาร์มันโด คริสเตียนเปเรส หรือที่รู้จักกันทั่วโลกเลยก็คือ Pitbull เกิดเมื่อ สิบห้า มกราคม คริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ในไมอามี่ รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นแรปเปอร์ นักร้อง และนักแสดงชาวอเมริกัน Pitbull เริ่มต้นอาชีพในช่วงทศวรรษที่ สองพัน โดยเน้นเพลงประเภทเรกเกตอน ฮิปฮอป ลาติน และครั้งเขาเปิดตัวอัลบั้มแรกชื่อ เอ็ม ไอ เอ เอ็ม ไอ ในปี สองพันสี่ ภายใต้สังกัด ที เอ็ม ที Record อัลบั้มนี้ผลิตโดย Lil Jon และมีเพลงฮิตอย่าง Culo สำหรับผมในช่วงนั้นผมคิดว่าแรปเปอร์ทั่วไปก็ประสบความสำเร็จก็ประมาณนี้ แล้วก็อยู่ในกลุ่มแล้วก็วงที่จำกัดเขาช่วงนั้นถ้าเขายังแต่งตัวเหมือนเดิม หรือว่าเขายังเป็นสไตล์ที่เหมือนกับทั่วๆไปที่ไม่ใช่เป็นแบบเป็นอันดับหนึ่งของเขา อย่างคนที่แต่งตัวเก๋ๆแล้วก็ผมดูแล้วก็เจ๋งแล้วก็เท่แล้วเป็นอันดับหนึ่งก็อย่าง Eminem หรืออย่าง Snoop Dogg อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเขาไม่ challenge ตัวเองไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือว่าไม่พัฒนาเขาก็จะเป็นแรปเปอร์ในระดับในระดับในวงที่จำกัดในระดับวงของแก๊งอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า Pitbull เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาบ้าง แต่ในอัลบั้มที่ สี่ ของเขา Pitbull Starting in Revolution ในปี สองพันเก้า ทำให้เขาเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ช่วงนี้เขาเริ่มปรับสไตล์แล้ว เขาเริ่มปรับตัวให้รู้สึกว่าเป็น businessman อย่างยอดเยี่ยม เขาได้รับการรู้จักในวงกว้าง โดยมีเพลงอย่าง I Know You Want Me ทำให้เขาเป็นที่รู้จักในวงกว้างของโลกเลย ซึ่งซิงเกิลนี้ขึ้นอันดับ สอง บน Billboard Hot Chart หนึ่งร้อย นะครับ หลังจากนั้นเขาได้เปลี่ยนแนวเพลงไปสู่เพลงป๊อปในอัลบั้ม Planet Pit ในปี สองพันสิบเอ็ด ก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยมีเพลงอย่าง Give Me Everything ที่ขึ้นอันดับหนึ่งในหลายประเทศ คุณฟังเพลงของเขาคุณรู้สึกยังไง ผมรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือน party man แล้วก็เป็นแบบดูเท่ ลุคของเขาแบบสนุกสนานแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆเลยเวลาเขาเคลื่อนไหวหรือว่าหน้าตาเขาแบบออกหมดทั้งปากทั้งกิริยาแล้วเขาอมยิ้ม ผมว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย เป็นคนที่มีเสน่ห์แบบยอดเยี่ยมมากๆเลย คุณ Pitbull ยังมีเพลงฮิตอื่นๆอีกมากมายนะครับผมรวมทั้งการ featuring กับนักร้องที่ดังๆ อย่างเคชาหรืออย่างคริสติน่าอากิเลล่าหรือเทเลอร์สวิฟต์มาร์คแอนโทนีหรือแม้กระทั่งเจโลโอ้โหเจโลนี่สุดยอดมาก เพลงนี้ต้อง สองจุดสี่ พันล้านอ่ะ On the Floor โอ้โห สุดยอดมากๆ และก็และนอกจากนี้ เขายังเป็นเจ้าของสถานีวิทยุด้วยโอ้โหเขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆ เขายังเป็นเจ้าของทีมรถแข่ง NASCAR ด้วย นอกจากเป็นนักร้อง เป็นศิลปิน เป็นนักแสดง ผมว่าเขาทำธุรกิจก็ประสบความสำเร็จด้วย และก็เป็นคนที่แบบมีสไตล์ที่แบบเท่และเก๋มากๆ ถ้าเขายังเป็นฮิปฮอปและแรปเปอร์เหมือนเดิมที่เขาแต่งตัวเหมือนเดิม และเขาไม่เปลี่ยนสไตล์ เขาไม่พัฒนาตัวเอง เขาก็ยังอยู่ในจุดเดิมๆนั่นแหละ เหมือนกับหลายๆศิลปินที่ที่ไม่ได้เดินไปข้างหน้า ก็ยังย่ำอยู่กับที่ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือว่าไม่ได้ปรับให้เข้ากับโลก หรือวิวัฒนาการให้มันดีขึ้นอย่างนั้นเอง เขาเป็นคนที่น่าสนใจมากๆ ไม่ใช่แบบว่าแค่แบบในมุมมองของของผมที่ผมศีรษะล้านที่ผมนำมาเสนอกับทุกๆท่านด้วย แต่ว่ามันเป็นมุมมองที่ผมคิดว่าเราหยิบแนวคิดของเขามาปรับมาปรับใช้กับเราได้อย่างอย่างการ move เลยจากจากเดิมเลยนะ เปลี่ยนสไตล์แบบโดยสิ้นเชิงเลย เปลี่ยนไปเป็นรูปแบบใหม่ เปลี่ยนไปเป็นสไตล์ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยแต่งเลย ที่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะทำแบบนี้ และเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่า แต่ทุกอย่างมันต้องเริ่มจากการทดลอง แล้วเราจะแต่งไงล่ะ เราจะแต่งทรงป๋ามาแล้วจ้า ดูโคตรแพงในงบ หนึ่งพัน บาท แล้วเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าผมเนี่ยจาก หนึ่งพัน บาทผมได้อะไรบ้าง ผมได้กางเกงสองตัว ได้แว่นตาสองอัน ได้เสื้อหนึ่งตัว แล้วก็ได้เข็มขัดทั้งหมดไม่เกิน หนึ่งพัน บาทด้วยซ้ำ เราก็จะเอาออกก่อนนะครับ เราก็จะเอามาเนี้ยอันนี้ อันนี้กางเกง แล้วก็อันนี้เนี่ยคืองบ หนึ่งพัน บาทที่เราจะมาแปลงกายกันว่ามันจะเป็นยังไง นะครับผม ทีนี้เราจะมาแกะสินค้าดูกันดีกว่า ว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้าง มันสวยยังไงนะครับ เรามาดูว่า สินค้าของเรามันเป็นยังไงบ้าง โอ้ยผมจับเนื้อผ้าแล้วใช้ได้เลยนะ เออ ดูแพง แต่ยังไม่รู้เลยว่าถ้ามันอยู่บนตัวผมเนี่ยมันจะเป็นไง มันจะดูแพงหรือเปล่า เออ ผ้าเนี่ยมันก็จะเป็นมี เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น เป็นเหมือน เหมือนเป็น เป็นริ้วนะ เอาอันนี้มาดูก่อน แต่แว่นผมไม่ใส่นะ เดี๋ยวผมรอใส่ตอนเสร็จเลยทีเดียวให้ ให้ดูดีกว่า เอาละเราจะแกะอันนี้ออกมาดูกัน นี่ของอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วทีนี้ โอ้ เนื้อผ้าดีเลยอ่ะ ดูเซ่ผ้าให้ความสัมผัสที่เย็นๆ ผมสั่งไม่ใช่แบบสั่งแบบกางเกงขาเล็กมานะ สั่งช่วงที่แบบมันทันสมัยด้วยแหละ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ใส่กางเกงที่แบบว่าขามันจะค่อนข้างที่จะแบบใหญ่หน่อย แต่ว่าได้เอวสูงนะ เอวสูงเนี่ยช่วงนี้ผมว่าผมผม ผมชอบแบบผมอยากใส่ ผมอยากลอง ผมไม่แน่ใจนะ ว่าผมสั่งแล้วมันหลวมไปหรือเปล่า ที่แบบว่ามันเป็นเอวสูงอ่ะ ผมก็เลยแบบเผื่อหลวมนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ สีสวยจัง สีสวยเลยอ่ะอันเนี้ย เรามาดูว่าจะเป็นยังไง เอาล่ะ ว้าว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 ดูสิสองผมสั่ง สอง เอ็กซ์ แอล มา สอง เอ็กซ์ แอล เขาบอกว่ามันเป็นประมาณ สามสิบสี่ สามสิบสี่ สามสิบห้า อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาผมใส่มันจะเป็นยังไง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นรอยอะไร แต่ว่ามันไม่โผล่ไปที่ตูดผมโอเคแล้วล่ะ ว้าว ดูเด็ดูดูขาสิ ดูขาสิ เปรี้ยวแค่ไหนเนี่ย ดูเด็ขาใหญ่เชียว <laughs> เดี๋ยวมาดูตอนที่ผมใส่ดีกว่า เรามาดูนี้กัน มันจะเป็นไง อ่า ผมสัมผัสแล้วก็แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ก็พอได้ครับ สี่สิบเจ็ด บาท แต่เดี๋ยวเราเอามาประกอบร่างกันว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะสวยแค่ไหน ส่วนแว่นใช้ได้ แว่นใช้ได้เลยนะแว่นนะผมชอบ เออผมว่ามันใช้ได้ดีเหมือนกัน แต่ว่ามันคงใหม่มันจะหนืดไปหน่อยหนืดหนืดแต่ดูก็ใช้ได้เหมือนกัน ตัวราคาเป็นพันหรือหลายพันเนี้ยมันอาจจะทำให้เราแบบน้ำตาไหล โอ้สีดำก็สวยนะ เออผมดูเออสีดำสวย เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับผม เป็นไงครับลุค Pitbull สไตล์ แต่มีแอบแปลงเล็กน้อยนะครับ ก็คือกางเกง กางเกงผมคิดว่าน่าจะปรับให้เข้ากับยุคสมัย มันก็น่าจะสอดคล้องกันได้อย่างสวยงาม ผม ผมเอาสไตล์ที่ผมชอบแล้วก็มา match กับคุณ Pitbull ให้มันเป็น modern เจ้าพ่อไมอามี่แบบ modern เห็นไหมครับ มันก็จะเก๋ไก๋ขึ้น กางเกงก็สามร้อยกว่าบาท สามร้อยห้าสิบบวกครับผม ก็ประมาณนั้น แต่ถามว่าคุ้มไหม โคตรคุ้มเลยครับ ผมซื้อมาสองสี ซื้อ ซื้อสีครีมมากับสีดำ เข็มขัดนี้ สี่สิบเจ็ด บาท เสื้อ สองร้อยกว่าบาท เดี๋ยวผมจะแจงให้ท่านดูราคาเป็นตัวเลขเป๊ะๆอีกรอบนะครับ แต่ตอนนี้แนะนำอย่างนี้ก่อนในเบื้องต้นว่า เนี่ย ในลุค หนึ่งพัน บาท ได้แว่น ได้เสื้อ ได้กางเกง ได้เข็มขัด แล้วก็ใส่กับ sneaker สีขาวมันขึ้นกันมากเลยนะครับ เป็นไงครับ แต่ชอบไหมครับ ถามผม ผมชอบครับ ใน หนึ่งพัน บาทนี้ผมว่าผม ผมคุ้มค่ามากแล้ว ที่ผมซื้อของนี้ ผมภูมิใจมากครับ ที่ผมได้เลือกมันแมทกับผมได้เป๊ะเลย ชอบมากๆ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ถามว่าไปด้วยกันได้ไหม ก็ได้ครับ นี่เห็นไหม มันก็แอบเปรี้ยวเล็กน้อย ใส่แว่นกระมีลายด้วย เป็นไงครับ อ่า นี่เลย อันนี้เข้าที่สุด อันนี้จะเข้าเลย เห็นไหมครับ มันจะแมทดูแพงสุดๆอันนี้แบบแพงเลย หรูหรา แว่นนะ แล้วก็โทนสีเข่งขึง เสื้อโปโลสีดำ ให้ขนาดมันพอดีพอดีตัวสักนิดนึง หรือเรียกว่าฟิตก็ได้ครับ ให้มันพอดีพอดีตัวเลย แล้วก็กางเกงสีครีม ตัดกับเข็มขัดหนังสีดำ เจ้าพ่อไมอามี่เป็นไงครับ ลุคนี้ กางเกงก็สามร้อยกว่าบาท อย่างคุ้มค่า และสวยมากๆ ผมคิดว่าภารกิจนี้ผมทำสำเร็จนะ หนึ่งพัน บาทที่ผมซื้อ และผมก็คัดแล้วคัดอีก ใช้เวลาครับ คลิปนี้ใช้เวลาในการคิดและก็คำนวณในเรื่องของของเงิน หนึ่งพัน บาทด้วย เพราะว่ามันเป็น challenge ที่ท้าทายมาก ผมคิดว่าวันนี้ภารกิจที่ผมทำนี่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ก็คือผมได้กางเกงสองตัวสีดำตัวหนึ่ง แล้วก็สีครีมตัวหนึ่ง แล้วก็แว่นสองอัน ซึ่งบุคลิกผมมันเปลี่ยนไปเยอะเลย ผมกลายเป็นเจ้าพ่อไมอามี่ไปเลย โดยสไตล์ แล้วก็ทำให้ผมสุขุมขึ้น ให้รู้สึกว่าเงินที่เราเสียไปแล้วก็คุณภาพชีวิตที่มันดีขึ้น กับเงิน หนึ่งพัน บาทที่เป็นภารกิจนี้ จริงๆมันยากมากนะครับ ที่มันจะออกมาเป็นแบบนี้ได้ เพราะว่าผมคัดแล้วคัดอีก เลือกแล้วเลือกอีก มันไม่ มันไม่ง่ายเลยสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามัน มันค่อนข้างที่จะยากด้วยซ้ำแต่ว่าผมก็จะทำให้ช่องผมดูว่าเออเนี่ยสไตล์ของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เราสามารถทำลุคแบบนี้แล้วมันออกมาเป็นแบบนี้ได้นะ อะไรแบบนี้ ด้วยงบ หนึ่งพัน บาท ทรงอย่างป๋ามาแล้วจ้า แบบนี้เลยแบบดูโคตรแพงในงบ หนึ่งพัน บาท ภารกิจนี้ผมผม happy แล้วผมฟินมาก ผมมีความสุขมากเลย ผมรู้สึกแบบเออผมผมเปลี่ยนไปเลยนะ กับบุคลิกที่แบบที่เป็นแนวความคิดใหม่ๆ ผมเข้าใจเลยว่าคุณ Pitbull กับทีมสไตลิสต์เขาอะเปลี่ยนไปเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเขายังเป็นแบบเดิมๆ ที่เป็นแบบฮิปฮอปแบบเดิมๆใส่กางเกงตัวใหญ่ๆ เสื้อโคร่งๆ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่เท่ มันเป็นสไตล์ฮิปฮอปแล้วผมว่าผมก็ชอบอยู่ แต่ว่าการที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนจากสิ่งที่เหมือนกันหมดเลย แล้วเขาโดดเด่นออกมาอย่างเงี้ย และเป็นคนแรกๆเลยที่เปลี่ยนบุคลิกแล้วปังเลย โอ้โหแบบกิ๊กเลย จากที่เขาแบบผมว่าไม่ประสบความสำเร็จในใน วงจำกัดดีกว่า เพราะว่าถ้าเขาไม่เปลี่ยนเปลี่ยนลุคเป็นแบบ businessman หรือเป็นเจ้าพ่อไมอามี่เนี่ยเขาจะเป็นแบบลุคแบบแก๊งสเตอร์ฮิปฮอปแก๊งสเตอร์อย่างเงี้ยผมว่าก็น่าจะไปไม่ไกล แล้วก็เขาก็ปรับเพลงด้วยปรับเพลงให้เข้ากับกับความความทันสมัยของโลกด้วยอะไรเงี้ยผมคิดว่าทั้งทีมสไตลิสต์แล้วก็ตัวของเขาเองด้วยเปลี่ยนทัศนคติใหม่เปลี่ยน mindset ใหม่มันยอดเยี่ยมขึ้นมากๆเลย มีคนอยากจะร่วมงานกับเขามากมาย ที่ร่วมงานด้วยแล้วก็แบบเชิญไป featuring ด้วยก็อย่างคุณเจนนิเฟอร์โลเปสหรือเจโล เป็นอะไรที่แบบไม่ธรรมดาเลยผมคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่แบบน่ามาปรับใช้ปรับใช้กับสไตล์การใช้ชีวิตของเราก็ได้บางทีเราเคยทำแบบนี้อยู่และเราไม่เคยทำลองปรับดูบ้างว่าเออเนี่ยเราปรับอย่างเงี้ยแล้วมันเปลี่ยนลุคเราไหมถ้ามันเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นก็ทำเลยครับแต่ถ้ามันไม่ดีไม่เป็นไรเราก็มีประสบการณ์เฮ้ยอย่างนี้มันยังไม่โอเคนะมันยังไม่ไม่เท่มากนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นี่ได้มันก็ทำให้บุคลิกภาพเราดีขึ้นเราจะนั่งเราจะยืนเราจะอะไรมันก็จะดูดูมี character แล้วก็ทำให้เราแบบมั่นใจมั่นใจด้วยแล้วมันทำให้เราแบบมีสไตล์เป็นผู้ชายที่มีสไตล์ดีกว่าครับเป็นสไตล์แบบไหนล่ะเป็นโบสไตล์ไงเป็นโบสไตล์และคุณก็จะก้าวต่อไปเป็นโบสตาร์เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าการเปลี่ยนมุมมองการเปลี่ยน character การเปลี่ยนเครื่องแต่งกายการเปลี่ยนสไตล์นั้นมันสำคัญมากๆเลยผมคิดว่ามันทำให้แบบมันทำให้ทั้งสไตล์การแต่งตัวแล้วก็แนวความคิดในการปรับมุมมองเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะเลยอ้อผมลืมบอกไปว่ามีลิงก์ทั้งหมดเลยนะครับกับเสื้อผ้าแว่นตาเข็มขัดกางเกงดูที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยท่านไม่ต้องไปเฟ้นหาแล้วผมคัดมาให้ท่านละและของดีมากๆท่านก็จะได้แบบสะดวกในการเลือกหาเออถ้าอยากจะได้สไตล์แบบนี้ได้เลยคุ้มค่ามากๆครับกับกับภารกิจนี้ที่ผมได้ซื้อไปยอดเยี่ยมหวังว่ามันจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยยังไงก็กด subscribe ติดตามช่องของเราด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดด้านล่างด้วยนะ
I know you want me, you know I want ya.